เป็นอินให้ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สวัสดีครับพบกับผมตั๊กณภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับวันนี้ครับเรามาอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับตรงนี้เขาเรียกว่าปราจีนบุรีครับตรงนี้เขาเรียกตลาดผลไม้หนองชะอมนั่นแหละครับแถบนี้ทั้งแถบครับมีผลไม้น่ารับประทานมากมายวันนี้ผลไม้แปลกๆของเราจะเป็นอะไรนั้นเอาเป็นว่าเรามาเดินเล่นกันดีกว่าไป อันนี้ลูกอะไรครับ
ลูกท้อจ้ะ
ท้ออะไรนะ
ท้อกินเนื้อเราเนี่ยแหละ
เนาะ
ไม่ใช่ท้อดองแบบเชียงใหม่ ยังไม่สุก
อ๋อ
ต้องให้สุกก่อนจ้ะ
ต้องเอาไปบ่มอย่างเงี้ย
จ้ะไปวางไว้อย่างเงี้ยพอสุกมันก็จะนิ่ม
กี่วันถึงสุกได้อย่างงี้
2-3 วัน
นี่ยังเขียวอยู่นะฮะ
จ้ะ
แต่สวยดีแต่ว่ากินเนื้อมันเป็นยังไงฮะ
เนื้อมันจะซุยๆ
อ๋อ มันจะไม่เหมือนท้ออย่างที่นั่น
ไม่เหมือนอันนั้นจะเป็นท้อดอง
อันนี้ท้อไทย
จ้ะ
ไม่ใช่ท้อแท้
ไม่ใช่ท้อแท้
โอเคขอบคุณค่ะนี่ค่ะ โอ้มะปรางหวานเจี๊ยบแน่เลย ฮะ อันนี้เหรอ แล้วมะยงอ่ะ
ยงก็เปรี้ยวหวานปอกเปลือกแล้วหวานเลย
ทุกคนพูดอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยมะยงอมเปรี้ยวอมหวานปอกเปลือกแล้วหวานเลยแต่มะปรางหวานแต่เปลือกไปเลย อ่ะเอาไป2 พวงจบ ทุเรียนกรอบถุงเท่าไหร่นะ
อ๋อขนุนลูก
อ๋อขนุนเหรอ
นี่ทุเรียน 3 กล่อง
อ๋อ
100
นี่ขนุนกรอบเหรอเฮ้ยรสชาติเป็นไง
จ้า รสชาติก็หวานหวาน
เหมือนทุเรียนไหม
กรอบหอมหอมขนุนคล้ายกัน
หอมขนุน
อันนี้มันเป็นทุเรียน
อุ้ย ผมมันไม่กินทุเรียนเอาขนุนไปแล้วกัน <laughs> เสร็จผมอ่ะเอาขนุนไป นะเอานี่ผมชอบนี่ไส้เมี่ยงทอดนี่
หมดเลยค่ะ
มันต่างกันไหมเนี่ย เหมือนกันหมดใช่ไหม
เหมือนกันหมดค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะอ้าว
ค่ะขอบคุณ
ครับคุณผู้ชมครับจากตรงนี้ไปเราได้ของฝากเยอะแยะแล้ว
ถ้าถูกใจนี่หนู
จ๋า
ไปกินเล่นกัน
โอ้อะไรคะกินเล่น
อันนี้ให้ อันนี้ให้
อ๋อ
ปลานี่แค่หมูจะได้กินสองอย่าง
โอ้สองอย่างเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้ยที่นี่เข้าใจดีจังเนาะ เราได้ของทั้งที่เป็นสดทั้งที่แปรรูปทั้งของน้ำใจด้วยนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าน่ารักมากเอ้าที่นี่คือตลาดผลไม้หนองชะอมครับ วันนี้เรามาเรื่องราวของผลไม้ดีๆอีกหนึ่งเรื่องครับผลไม้นั้นมีชื่อว่า เกาลัดนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามผมไปเลยครับอ้าวขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ โอเคพี่ อัสซะ ผมว่าที่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่เขาบอกว่ามี เกาลักอย่างที่ผมบอกครับแต่ว่าหน้าตามันเป็นยังไงเกาลักแบบไหนตามเข้าไปเลยครับ ขออนุญาตบุกสวนหน่อยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
นี่อนุญาตแนะนำท่านผู้ชมก่อนครับนี่คือลุงพานแหลมกล้า
<laughs> ครับ
นะครับเป็นเจ้าของเรื่องราวในวันนี้ครับเกาลัก
ครับ
ครับคุณลุงครับเกาลักเนี่ยมันเป็นเกาลักแบบไหน
เขารักพันธุ์ไทยครับพันธุ์จีนหายากไม่มี
ไม่มีพันธุ์ไทยหน้าตาเป็นยังไง
ครับผม นี่ลักษณะต้น
เอาต้นก่อนเลย
ต้นอันนี้ต้นเล็กนะนี่ดอกช่อดอก
โหลุงช่วยได้มากมันเห็นต้นแต่ไม่เห็นใบเห็นอยู่ใบเดียวเนี่ยนะลุงนะ
โชว์เลย เออ เออเออ
อันนี้นะ
ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็รุ่นนี้ครับนี่
อ๋อโถ
เริ่มใหญ่ขึ้นมา
อยู่ข้างๆอย่างนี้นะฮะ
ครับอันนี้ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นต้นมัน
ครับ
ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ครับ
โหใบใหญ่อย่างนี้นะครับ
ครับ
ปลูกมานานแล้วยังฮะ
โอ้20 กว่าปีแล้ว
อุ้ยว้าวนะครับ 20 กว่าปีแล้ว
ครับทำมา ทำก็ทีแรกก็หาซื้อไม้ซื้ออะไรนี่นะครับซื้อไม้มาขายมาอะไรไปเจอพันธุ์
ครับ อ๋อไปเจอ
ขอเขามาซื้อเขามาปลูก
อ๋อก็เริ่มปลูกไว้กันมา
เริ่มปลูกมา
ชอบเพราะอะไรชอบมันเพราะอะไร
มันกินอร่อย
อร่อย
ครับแล้วก็ปลูกง่าย
เกาลักไทยกับเกาลักจีนมันอร่อยต่างกันยังไง
ผลมันจะต่างกัน
อ๋อ
ของกินผลมันจะเป็นน้ำหนามเหมือนเงาะ
ครับ
นิดๆอันนี้เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน
มันจะแล้วเปลือกแข็งๆตัวเปลือกนอก
ไม่เหมือนกันเพี้ยนกันนิด
ไม่เหมือนกัน ถ้างั้นเราไปดู ตัวต้นกันดีกว่า
ๆต้นใหญ่
ต้นใหญ่ ต้นไหนลุง
นี่ครับนี่ครับต้นนี้มีดอกมีลูกแต่มันไม่ใช่ดกนะ
อ๋อ ลูกมันนะครับเนี่ย
ครับมันเป็นหน้า
ลูกมันลักษณะเป็นฝักๆถามว่ามันเลี้ยงยากไหมลุง
ครับ ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากเนี่ยต้องการดินแบบไหนอากาศแบบไหน
อากาศบ้านปราจีนเอาแถวปราจีนบ้านเรานี่แหละอากาศ
ปลูกในเมืองได้ไหมปลูกอย่างผมอยู่นนทบุรีปลูกได้ไหม
ได้ครับได้
จริงเหรอ
เผลอๆจะดีด้วยผมว่า
แล้วอากาศทางเหนือได้ไหม
แถวเหนือก็สั่งผมเหมือนกันนะ
เหนือเหรอฮะที่ไหน
สั่งไอ้พวกให้ทำไอ้เนี่ยพวก
จากที่ไหนลุง
กิ่งเล็กๆแถวเชียงใหม่แถวเชียงราย
เชียงใหม่สั่งไปเหมือนกันตามผลไหม
แล้วแถวนครสวรรค์นี้เขาก็สั่ง
นครสวรรค์นะ
ครับเขาให้ทำให้
อ๋อแถวนั้นร้อนอยู่นะ
ครับเขาให้ทำให้
อ่ะพูดถึงเราปลูก กี่วันกี่เดือนกี่ปีมันถึงจะได้ออกดอกแบบนี้
ถ้ารุ่นนี้ก็3 ปี
3 ปีได้ดอก
2 ปีก็ได้เห็นไหมต้นเล็กๆที่ตั้งอยู่นั้นเห็นไหม
2 ปีได้ดอก
ครับ
ได้ดอกแบบนี้
ครับ
แล้วมันทำยังไงให้มันออกแล้วมันติด
มันก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาเนี่ยพวก
ปุ๋ยปกติใช้อะไร 15 15 15ลุงทำปุ๋ยเองเปล่า
ปุ๋ยคอกปุ๋ยพวกนี้ ไม่ครับ
ไม่ทำปุ๋ยเองนะโอเค
นี่ครับ
จากต้นพันธุ์ต้นเล็ก2 ปีนะ
ครับ
2 ปีได้ดอก
ได้ดอกได้ผลนี่เริ่ม
ได้ดอกได้ผลอันนี้ต้นที่กี่ปีฮะ
ตัวนี้ประมาณ3 ปี
3 ปีแปลว่าให้มาแล้ว
ครับ
อันนี้คือถ้าเกิดมันให้ที่มันให้เยอะไหม
ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ
ฤดูที่ให้ผล
ก็หน้าแล้งนี่แหละครับ
อ้าวหน้าแล้งเหรอ
นะครับเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็เริ่มเลยเห็นไหมเนี่ย
นี่คือเริ่มนะฮะอ๋อคือช่วงเริ่มของเขานะเรามาช่วงเริ่มของเขาเดือนมีนา
ช่วงเริ่ม มันจะไปเรื่อยๆอันนี้เป็นก่อนมันก็แห้งไปก่อน
เมษา พฤษภาถึงเดือนอะไรครับลุง
จากนี้ไปก็อีก 2-3 เดือนของมันของเขาละ
ก็ผ่านไปมีนาเมษาพฤษภามิถุนาห
ครับ
มดรุ่นสุดท้ายคือเดือน
3 เดือนกว่า 3-4 เดือน <coughs> หมด
หมดแล้ว
ทีนี้มันก็ ขึ้นใบแล้วทีนี้
ตอนนี้ก็เป็นใบตกแต่งกันไปทั้งปี
เจอ ครับเจอผล
ปีหน้าเจอกันใหม่
ครับ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าต้นหนึ่งมันให้ผลผลิตเท่าไหร่
ส่วนมากผมจะทำแบบนี้นะพออย่างนี้เดี๋ยวผมขุดล้อมออกขายไม่ได้ขายลูก
อ๋อลุงขายต้นเลย
ครับขายต้น
แต่ลูกอะมันมีแน่ๆ
มีแน่
มีแน่ๆ แล้วลุงเคยเอาลูกไปขายไหม
ไม่เคยขาย
ไม่เคยขาย
ขายลำต้นขยายพันธุ์อย่างเดียว
กินเอง ลุงบอกลุงขายต้นพันธุ์ ลุงขายยังไง
มันอย่างถ้าต้นอย่างนี้ก็ขุดล้อมนะขุดล้อมแล้วก็ไปตั้งอยู่ที่แผงมีก่อน
ขุดล้อมต้นเลย
ครับ
ต้นใหญ่อย่างนี้นะ
ครับ
ต้นอย่างนี้นะ
ครับ
เท่าไหร่ต้นหนึ่ง
ก็800 1,000แล้วแต่ต้น
ต้นอย่างนี้นะ800 1,000
ครับ
มันใช้วิธีการอะไรตอน
ตอนครับ
ถ้างั้นอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ผมอยากจะรู้วิธีการตอนมันลุงทำให้ผมดูได้ไหม
ได้ครับได้
ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องราวของการตอนหน้าท่านจะได้เห็นว่าการตอนต้นเกาลัดไทยเป็นอย่างไรและที่แน่ๆคือเราจะได้ดูว่าลูกมันหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันแป๊บเดียวครับเชิญครับลุงไป
ครับ
พักก่อน
เป็นอินไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิงก็ต้องถึงพริกถึงขิง
กลับมาช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือต้นที่มีใบเยอะๆนี่แหละ
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าจะตอนนำไป ขายเป็นต้นพันธุ์
ครับไปเป็นต้นพันธุ์
ต้องเลือกยังไงลุงต้องเลือกไง
อย่างนี้ดูกิ่ง
ดูกิ่ง
กลางๆถ้าแก่นักก็ไม่ดีอ่อนนักก็ไม่ดี
อ๋อแล้วครับมีผลอยู่
ต้องดูสภาพกิ่งกลาง
อ๋อเอากิ่งกลางๆแล้วไงต่อครับลุง
ๆก็ทำอย่างนี้
นี่ควันรอบเลยนะฮะ
มาทำ ครับฟันรอบ
ควันรอบแต่ไม่ให้ขาดนะครับท่านผู้ชมครับดูฝีมือลุงซะก่อน
ในขา แล้วก็แทะนี่คือ
แล้วไงฮะแล้วปอก
ออกขึ้นอย่างนี้
ขึ้น ต้องขูดด้วยครับลุง
ขูดครับให้เยื่
ขูดเพื่ออะไรครับลุง
อมัน หลุด
อ๋อต้องให้เยื่อมันหลุดเลยฮะ
มั่ง ทีนี้ก็ ผมคุยพร้าวไปไหนเมื่อกี้นี้
อ้าวปุ๋ยอ้าวหลานมาให้ฮะหลานคุณวุฒินะฮะ
ยังไง
เอาคุณวุฒิมาให้ครับเป็นหลานชาย
ขาอย่างนี้
ไม่เห็นหน้าเอาแต่มือเข้ามา ตาครับ มัดข้างล่าง มัดข้างบนอีก มัดให้รอบแค่นี้ครับหัวท้าย
หัวท้ายแค่นี้นะ
แค่นี้แล้วปล่อยมันไว้
ปล่อยไว้เดือน
1 เดือน
ครับ
แล้วมันจะมีรากเต็มใช่ไหมลุง
มันก็ออกรากตรงที่เราฟัน
ผมออกรากปุ๊บเราก็ตัดทั้งใต้
ครับ
ตัดตรงไหนฮะตัดตรงนี้เลย
นี่
ตัดเลยแล้วก็ลงดินเลย
ลงดินเลยก็ได้
อันนี้คือวิธีการตอน
ครับ
แบบของคุณลุงง่ายๆเลย มาถึงตรงนี้เราจะเห็นต้นใหญ่แล้ว ซึ่งอันนี้มีลูกท่านผู้ชมครับแน่นอนที่สุดไอ้เม็ดข้างในนี่คือเกาลัดอย่างที่เห็น
ครับ
เวลามันแก่มันจะออกไปอย่างเงี้ยครับลุง
ออกสีนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับสีมันสวยดีสีแดงเวลาลุงเก็บรับประทานเองลุงเก็บยังไงครับ
นี่อย่างนี้เก็บได้
อย่างนี้เก็บได้
อย่างนี้ถ้าธรรมดาจะมีมีด
อันนี้เดียวก่อน วิธีเด็ดอันเดียว
มีดตัด
อ้าว
นี่ครับ อันนี้แก่แล้วคือว่าแก่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรครับมาแล้ว อันนี้แก่แล้วเด็ดอย่างนี้เลย
ครับ
เด็ดได้ทั้งขั้วเอาผมถือไว้นะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
มันมีความเหนียวหนึบๆอยู่นะฮะ
ครับ
ตรงเนี้ยเหนียวเหนียวติดมือผมเลย มันมียางครับผู้ชมครับแต่ลูกมันน่ะเหมือนเกาลัดจริงๆด้วยแต่ไม่ได้แข็งเท่าเกาลัดจีนคนละแบบ
ของ ครับอันนี้มัน
มันไม่ได้แข็งแบบนั้น
ไม่เหมือนกัน
ข้างนอก
ไม่เหมือนกัน
สวยครับผู้ชมครับเป็นสีแบบเหมือนกำมะหยี่เขาว่าจริงเป็นสีแดงกำมะหยี่เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็นุ่มด้วยอันนี้คือแก่แล้วนะนี่คือแก่แล้วนะถ้าไม่แก่จะสีออก
ไม่แดงยังจะเขียว
จะออกเขียวๆอยู่มันไม่น่ากินหรอกมันอยากเก็บไว้เพราะมันสวยท่านผู้ชมครับมันเหมือนนะเอาไปแต่งแต่นี่ถ้ามันกินได้มันก็จะยิ่ง perfect มากขึ้นเพราะว่ามันสวยและกินได้งั้นเราต้องไปชิมกันเลยดีกว่า
ครับ
นะเชิญครับคุณลุง
ครับเชิญครับ
สวยอะ
เชิญครับ
ครับมาถึงช่วงนี้ครับอยากจะชิมมากแล้วสำหรับลูกเกาลัดไทยนะฮะขออนุญาตแนะนำเพิ่มสวัสดีครับคุณพัชรี
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพัชรีเป็น
ลูกสาว
ลูกสาว
ค่ะ
คุณลุงพัชรีทำอะไรมา
ทำเป็นเกาลัดเชื่อมมาค่ะ
เป็นเกาลัดเชื่อม
ค่ะ
อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยังไม่ทันได้ต้มอะค่ะแล้วก็ยังไม่ได้แกะเปลือก
ยังไม่ได้แกะเปลือกขออนุญาตดูนะฮะนี่คือแบบยังสดๆอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าแกะเปลือกออกมาจะมีสีดำอีกด้านหนึ่งข้างในอีกด้านหนึ่ง
อ๋อคือดำเลย
ต้องแกะตรงนี้ออกมาก่อน
ฮะนอกจากแกะเปลือกยังต้องแกะไอ้ดำๆนี่ออกด้วย
ใช่ค่ะแกะออกก่อนแล้วก็เอาไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปต้ม
อ๋อไอ้แกะเปลือกดำๆออกก่อนนี่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปต้ม
เอาไปต้มใส่เกลือนิดนึง ค่ะพอต้มเสร็จแล้วมันจะมา
พอต้มเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ลักษณะนี้
แปลว่าเปลือกเขามี2ชั้นครับท่านผู้ชมเหมือน
ไม่ใช่สองค่ะมีอีกค่ะ
3 เลยเหรอฮะ
อันนี้เปลือก
โอ้ยยังมีเปลือกอ่อนอีก
มีเปลือกอ่อนเปลือกชิ้นนี้ที่เราแกะออกมาแล้วใช่ไหมคะจะเป็นตัวนี้ค่ะแล้วทีนี้มันจะมีเปลือกตรงนี้อีกเราก็
หนึ่งละ อันนี้หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
หรือดำๆไปต้ม
ค่ะ
มาได้แบบนี้เป็นเปลือกที่2
ใช่ค่ะ
เปลือกที่ 2แกะมายังมีเปลือกอ่อนอีกเป็นเปลือกที่3
ใช่ค่ะ เปลือกที่สามที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ
มันจะมีผลไม้แบบใดในโลกครับที่เปลือกนะมันเยอะขนาดนี้นะฮะ3 ชั้นแล้วมันต้องอร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอาลูกนี้ก่อน
อันนี้คือต้มแล้ว
ต้มแล้วค่ะ
กินนะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ รสชาติมันพอเป็นเนื้ออย่างนี้แล้ว
เหนียวนุ่ม แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ
ใช่ มันจะมีหอมๆมัน
ใช่ค่ะ
จะเหมือนผสมกันระหว่างมัน นะท่านผู้ชมกั
หวาน ความหอมความหวานนิดๆแล้วก็เค็มหน่อยๆของรสชาติเกลือใช่ค่ะ
บเม็ด มีความหวาน เกลือใส่เกลือเข้าไป คือลองคั่วแล้วยัง
ลองแล้วค่ะแต่ว่าคั่วมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งคือมันจะกลิ่นหอมของกลิ่นคั่วกลิ่นทรายกลิ่นอะไรพวกเนี้ย
คั่วเป็นไงครับถ้าคั่ว มันจะได้กลิ่นแบบนั้นด้วยเหมือนเกาลัดที่เขาขายกันไหมเหมือนเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
นะแต่เนื้อข้างในไม่เหมือนกัน
เนื้อข้างในไม่เหมือนกันของจีนนั้นจะเป็นเนื้อสีออกขาวๆแต่ของเรานี่สีเหลืองน่าทาน
ค่ะ
น้ำเชื่อมค่ะ ใส่น้ำกะทิด้วยค่ะมันก็เหมือนน้ำแข็งใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ มันดีท่านผู้ชมอร่อยหอมมัน นี่เขาจะมีเนื้อมันๆให้ท่านผู้ชมได้ชิมครับแล้วเนื้อเขาออกหวานๆปลาแรมปลาแรมนิดๆแล้วก็รสชาติมันมันจริงถ้าท่าน ไม่ลองไม่รู้เลยครับว่าเกาลัดไทยรสชาติก็ไม่เลวนะ สามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้ด้วยที่สำคัญที่ผมชอบคือนี่ท่านผู้ชมมันเป็นไม้ประดับได้แน่นอน
สีสวย
สีมันสวย
มีสรรพคุณทางบำรุงตับบำรุงไตแล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครสนใจเรื่องเกาลัดนะครับเกาลัดไทยนะอย่างที่เห็นอยู่นี่สวยๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะขอนำกลับไปช่วงหน้าแน่นอนครับเรามีวัตถุดิบดีๆแล้วอันนี้ทำได้หลายอย่างแน่นอนใครสนใจเรื่องของต้นพันธุ์มันโทรมาหาลุงพานเรื่องราวนี้วันนี้ขอบคุณลุงพานมากครับคุณพัชรีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมได้กินอะไรอร่อยๆอย่างนี้นะฮะเย็นๆชื่นใจด้วยและนี่คือเรื่องราวของอีกหนึ่งวัตถุดิบไทยครับ
ค่ะ
เกาลัดไทยเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าผมจะนำกลับไปทำอะไรเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
นี่
ลองชิมได้เลยค่ะทีนี้
มัน สีมันสวยจริงนะ
เต็มอิ่มไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีนชุดครัวกันน้ำสแตนเลส GO ครับกลับมาสู่ช่วงนี้ครับต้องบอกว่าขอบคุณมากครับสำหรับสวนลุงพานพันไม้คุณลุงพานแหลมกล้าพาให้เราไปดูเรื่องราวของ นี่แหละครับ เกาลัดไทยวันนี้ครับเรามีเมนูจากเกาลัดไทยนี่นะครับเมนูของเรามีชื่อว่าปลาผัดเกาลัดพริกแห้งส่วนผสมมีเกาลัดแน่นอนตอนนี้ผมขออนุญาตคั่วไปก่อนเราใช้เวลาคั่วกับกระทะร้อนๆไปเรื่อยๆนะครับผมกล่าวว่าจนกว่าเปลือกเขาจะแยกแตกออกอีกทีนึงนั่นแหละเราจะเริ่มใช้เขาสำหรับปลานี้เราจะบอกว่าเราจะปรุงรสกันเล็กน้อยเกลือเล็กน้อยครับโรยบางๆถูๆๆๆนั่นแหละ พริกไทยโจ๊ะ ครับกลับด้าน เราหมัก2ด้านครับ บางๆพอครับไม่ต้องเยอะพริกไทยเยอะหน่อย พริกไทยจะช่วยเสริมในเรื่องของรสชาติและความหอมของท่านได้นะครับพริกแห้ง ไม่ต้องกลัวครับอย่าไปซอยมันเอาแค่ใหญ่ๆ จะผ่าครึ่งก็ได้แต่ผมขอแนะนำว่า เอาเม็ดกลางออก ท่านจะได้ไม่รู้สึกเผ็ดมาก กระเทียมครับ บุบๆไว้ครับ ชับเชบเอากระเทียมไว้นี่ ส่วนตรงนี้เป็นผักที่เราจะใช้ในการผัดผมอยากจะหั่นเตรียมไว้ก่อนถึงเวลาท่านจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับหั่นสัก1นิ้วอย่างนี้ครับ สบายๆ อันนี้เห็ดฟาง เราก็หั่นเตรียมของไว้เกือบหมดแล้ว ทุกอย่างแปลว่าเราพร้อมแล้วที่จะทำการต่อไปได้10 นาทีครับผ่านไปโดยประมาณถูกต้องจะเห็นนะครับว่า มันร่อนดีแล้ว เราเกลี่ยไว้ตรงนี้แล้วกัน เราจะผ่าดูที่รูดคั่วแล้วกันดีกว่า อันนี้คั่วแค่10 นาทีนะครับผมเชื่อว่าถ้าคั่วมากกว่านี้ รสชาติมันจะเป็นเกาลัดเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับผมก็แกะมาได้เป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับตั้งกระทะครับ เราจะทอดปลากันก่อนเพื่อจะนำมาผัดฝาขาวครับโอลีนเราใส่ลงไปเลย เอาละแค่นี้ผมพอแล้วเก็บไว้ใช้ต่อได้ครับเราใส่แป้งลงไปเลย ครับมันเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เราจะคลุกแห้งๆกัน ปลามีความชื้นอยู่ในเนื้ออยู่แล้วคลุกเลยครับเราก็แค่กดเข้าบางๆไปกับแป้งสิ่งที่เราหมักก็ยังคงอยู่บนผิวของปลาน้ำมันผมเริ่มร้อนเราไม่ต้องการให้น้ำมันมันร้อนจัดเป็นควันนะครับแค่รู้สึกว่ามันเริ่มเดือดหลักการง่ายๆครับถ้าเอาไหนเป็นหนังปลาถ้าเอาหนังปลาลงก่อนครับ เราทอดใช้เวลาไม่นาน โอเคน่าจะพอดีกันครับ เราต้องการความร้อนจัดนะครับอันนี้เพราะต้องการแค่จะปิดตรงข้างนอกหมายถึงพื้นผิวของตัวเนื้อปลาจะได้เก็บความชุ่มชื้นไว้ภายในแล้วเราค่อยพักตรงนี้ แค่ไม่ถึง10 นาทีครับคุณผู้ชมครับอย่างเร็วไฟแรงๆมันก็ได้ผิวตึงๆแบบนี้ครับแล้วผมก็ไม่ต้องทอดอะไรอีกแล้วปิดไฟครับ ขออนุญาตเทตรงนี้แล้วกัน แหละ นะครับจะสังเกตว่ามันเคลือบอยู่ข้างนอกลักษณะคือมันจะกรอบๆอยู่ข้างนอกข้างในยังคงมีความฉ่ำของตัวเนื้ออยู่ไม่ได้กรอบแข็งจนแห้งทั้งชิ้นนะครับอันนี้ สำหรับเมนูของเราครับปลาผัดเกาลัดพริกแห้งมาเริ่มต้นกันได้จริงๆแล้วติดเตาครับกระทะเรายังร้อนอยู่รักษาความร้อนมันเอาไว้ติดไฟแรงๆน้ำมันใช้เล็กน้อยครับเมื่อกี้เหลืองผัดขาวทอดเราใช้สีขาวไปแล้วโอลีนฝาเหลืองกันบ้าง น่า อันนี้เราจะผัดกันบ้างนะครับ เป็นน้ำมันถั่วเหลือง เครื่องปรุงของเรามีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเตรียมไว้ได้เลย น้ำมันหอยซอสหอยนางรมเข้มข้นนะครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งเราใช้ไว้ได้เลยครับ พริกมันไหม้ง่ายครับกระเทียมตามเลย นี่ครับ ผมลงเลยครับทุกอย่างลงไป ใช้หมดเลยครับ ผมใส่นี่ เห็ดฟางลงไป เราปรุงรสกันเล็กน้อยครับ ซีอิ๊วขาวครับลงขอบกระทะเลยครับให้มันโดนความร้อนให้มันมีกลิ่นให้มันฉุนขึ้นมาซอสหอยนางรมนั่นแหละน้ำตาลเล็กน้อย ครับแล้วก็คลุกมัน มันจะมีความมันเงาวาววับเลยครับท่านผู้ชมครับใส่พริกไทยหน่อยนึง นั่นแหละใส่นี่ลงไปหน่อยนึงพร้อมเนื้อปลาที่เราทอดแล้ว นั่นผมยังเหลืออีกอย่างเดียวคือพริก นั่นแหละ ลงไปด้วยเลยจริงๆท่านสามารถใส่พริกนี้ลงไปคั่วแต่แรกก็ได้แต่ผมอยากให้เขาสีสันสดใสสักหน่อยหนึ่ง ท่านก็ได้สีสันครบอย่างที่ท่านต้องการน้ำมันงาหอมๆของท่านเราก็นิดหน่อยครับหวานนิดหน่อยติดๆลิ้นพอ น้ำมันงาครับคลุกไปเลยครับลงขอบๆรอบๆกระทะให้ความร้อนมันขึ้นแล้วคลุก พร้อมเสิร์ฟครับเมนูง่ายๆสำหรับปลาผัดเกาลักพริกแห้งและนี่คือการชิมตัดเนื้อปลาใส่เกาลักไทย ผมว่ามันอร่อยและมันแล้วหอมด้วยท่านผู้ชมไม่เชื่อต้องลองทำเองดูครับสำหรับปลาผัดเกาลัก วงเล็บเกาลักไทยพริกแห้งครับสำคัญผัดให้หอมนั่นคือหัวใจของอาหารจานนี้ ถ้ามีข้อแนะนำหรือข้อติชมเชิญน้อมรับทุกคำครับอยากดูย้อนหลังดูใน YouTube อยากแนะนำติชมใน Facebook ถึงพริกถึงขิงขอให้อร่อยและขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ